สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Biz Connect นะครับ ประจำวันพุธนี้
ค่ะ
วันพุธนี้เนี่ยก็จะเจอเรา2คนนะครับ ก็คือคุณภัทรจิตนกุล
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมวุฒินันท์นาหิมจะเป็นช่วงของเปิดหน้าจอ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะทุกๆวันพุธเนี่ยกับช่วงเปิดหน้าจอก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแวดวงไอทีต่างๆมาฝากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในหลากหลายแง่มุมเลยนะคุณต๊อบคะเพราะว่ามันมีหลากหลายสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้กันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้เนี่ยทั้งบนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเองก็ดีหรือว่าบนเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเองก็ดีเนี่ยการแข่งขันมันสูงมากๆเลย
อืม ใช่ การแข่งขันนี้สูงมากๆ
ค่ะ
จออย่างที่ว่าไปก็คือเปิดหน้าจอเนี่ยทั้งจอแท็บเล็ตนี่หรือไม่จอ
ใช่ค่ะ คุณมีอุปกรณ์ด้วย
สมาร์ทโฟน
ค่ะ
อุปกรณ์ก็ต้องมีครับก็อย่างว่าคือจอไงหรือว่าจอทีวีก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโลกโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ในรอบสัปดาห์เนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปนะฮะแต่วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือพฤติกรรมของคนในโลกดิจิทัล
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เมื่อครู่นี้เองผมไปทำข่าวด้วยนะครับที่โรงแรมแถวแถวสุขุมวิทนะฮะแกรนด์เชอราตันปรากฏว่าทางของ
ค่ะ อืม
บริษัทหนึ่งเนี่ยเขาได้เผยผลสำรวจออกมานะ
ว่าไงคะ
ว่ามีเทรนด์การใช้ดิจิตอลของคนในอาเซียนเลยเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับว่าตอนนี้ผลเป็นยังไงมีการแข่งขันแบบสูสีมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ โอ้น่าสนใจค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยวันนี้ที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของภัยคุกคามออนไลน์บนโลก
อืม
สมาร์ทโฟนก็คือระบบปฏิบัติการ Android
คือภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ตในเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปหรือแม้แต่บนโทรศัพท์มือถือต้องบอกว่าเป็นภัยคุกคามที่หลายๆคนมองว่าเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวยิ่งกว่าการก่อการร้ายอีกนะคุณต๊อบคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นเหล่านี้กันนะคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ เชิญครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะเมื่อสักครู่เห็นคุณต๊อบเนี่ยนั่งเล่นอยู่นั่นแหละแท็บเล็ตเนี่ยหยุดก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อนวันนี้มีเรื่องอะไรที่จะนำมาฝากกันบ้าง
วันนี้เลยเรื่องแรกเลยที่ผมกำลังนั่งจิ้มอยู่เนี่ยนะครับกำลังหาข้อมูลอยู่พอดีเลยว่า
อืม ค่ะ คุณไม่เตรียมข้อมูลมาเลยนะเนี่ยคุณเพิ่งมาหาข้อมูลกันตอนนี้เลยเหรอ
ก็เพิ่งไปทำข่าวมาเมื่อครู่นี้นะก็เลยรวบรวมข้อมูลที่จากใน
อ๋อค่ะ <chuckles> ค่ะ
Twitter ผมเนี่ยวันนี้ก็ได้โพสต์ข้อความไปแล้วส่วนหนึ่งใครที่ติดตามบนโลกออนไลน์อย่างโซเชียลมีเดีย
อืม
Twitter วันนี้ผมก็ได้โพสต์ไว้เป็นในๆแล้วว่าวันนี้เทรนด์ของการใช้ดิจิทัลเกี่ยวกับกลุ่มองค์กรธุรกิจที่เขานำเทรนด์ดิจิตอลมาใช้เนี่ย
อืม โอ้หลากหลายทีเดียวค่ะ
มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่วันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ต้องพาคุณผู้ชมไปดูก็คือเรื่องของแอปพลิเคชั
ค่ะ ค่ะ
นที่ว่านี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการแชทหลายคนรู้จัก
อา
Viber ไหม
ดิฉันรู้จักค่ะจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยก็เคยใช้ Viber ด้วยเหมือนกัน วันนี้มีอะไรเกี่ยวกับ
อืม
Viber มาฝากกันนะคะ
อ่า
ไปติดตามกันเลยค่ะ ในช่วงเปิดหน้าจอค่ะ ดิฉันจำได้ว่าแอปพลิเคชัน Viber เนี่ยมันจะอยู่ในแพลตฟอร์มของโทรศัพท์มือถือ
ใช่
ตอนแรกอาจจะอยู่ในiOS อย่างเดียว ถ้าฉันจำไม่ผิดนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีการขยายเข้าสู่
ถูกต้องถูกต้อง
Android ด้วยเคยได้มีโอกาสใช้ช่วงหนึ่งเหมือนกัน
Android
เพราะเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ไปโหลด Viber มาใช้สิ เพราะว่าเขาโทรหากันฟรีด้วย
ถูก
ถูกต้องไหมคะแล้ววันนี้มีอะไรอัปเดตเกี่ยวข้องกับ
ใช่แล้วครับ
Viber บ้างคะ
วันนี้เนี่ยเจ้า Viber เนี่ยเขามีโอกาสขยายตลาดไปมากกว่านั้นแล้ว
อืม
เพราะว่ามองว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับทางแค่โทรศัพท์มือถือคงจะยังไม่พอแล้วนะครับอย่างเช่นแอปพลิเคชันที่เราหลายคนไว้แชทไว้คุยกัน
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Line นะ
WhatsApp
ถูกต้องแล้วก็มีอะไรอีก
อุ้ยเยอะค่ะ
เยอะมากมาย IC ของ ICQ เยอะจริงๆเลยครับ
จะให้ไล่คง <laughs> นี่คุณยังเล่น ICQ อยู่เหรอ
บ่งบอกเลยว่าอยู่ในยุคนั้นทันที Pirch
โอ้โห
ยิ่ง
จะย้อนกลับไปไหนเนี่ย
Pirch 98 อะไรอย่างนี้
ค่ะ
หลายคนยังรู้จักกันดี แม้ว่า MSN ก็ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้พวกนั้นนั้นถูกจมหายไปในตลาดแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่ามีอีกหนึ่งตัวก็คือ Skype Skype ก็อาจจะเป็นคู่แข่งหนึ่งของเจ้า Viber เนี่ยซึ่งเอาไว้ทำการตลาดที่ค้าแข่งกันเหมือนกันหมดเลย
อื ม ค่ะ
อย่างการแชทเนี่ยนอกจากที่ทาง เจ้า WhatsApp หรือว่า
ค่ะ
Viber เขาจะมีการแข่งขันกันด้วยการที่จะนำแอปพลิเคชันไปฝังอยู่บน โลกของอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยหมายความว่าเราก็มีโอกาสในการนั่งแชทนั่งพิมพ์กันอยู่บนคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน
อืม อ๋อ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะโทรศัพท์มือถือในการโทรศัพท์หากันผ่านทาง Viber แล้วอย่างนั้นเหรอคะก็คือเรานั่งเล่นคอมพิวเตอร์เราก็สามารถโทรผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลย
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ก็คือหมายความว่าเขาเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของคอมพิวเตอร์แล้วด้วยตอนนี้อืม
ครับ ใช่เพราะว่า Viber เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Viber เนี่ยเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงสักปี 2010 นะ
ค่ะ
ถัดจากนั้นมาราวสัก 6 เดือนเนี่ยเขาก็ขยายมาสู่ Android แล้วก็ค่อยๆกระจายไปอยู่แพลตฟอร์มอื่น
อืม ค่ะ
อย่างที่ในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Viber ก็เติบโตไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนผู้ใช้งานถึง
ค่ะ
140 คนในปี 2012 ที่ผ่านมานี่เอง ขณะที่มีผู้ใช้ผ่าน หลักๆ 200 ล้านมาแล้วนะจำนวนประชากรเนี่ยเทียบกับผู้ใช้งาน
อ๋อค่ะ
Skype ซึ่งมีอยู่ 280 ล้านคนนี่
โอ้โฮ ใกล้เคียงกันมากเลยนะ
ใช่ตัวเลขนี้ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วใช่เดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวรอผลกันต่อมา
ปีที่แล้ว ค่ะ อืม
หลังจากนั้นนะครับตอนนี้เองเขาก็ขยายสู่เดสก์ท็อปแล้วก็ถือว่าเป็นการขยายให้ธุรกิจของ Viber นั้นเติบโตได้มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเป็น client เดียวกับการสื่อสาร
อืมค่ะ
ให้กับผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยใช้ได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
จับตาดูกันต่อนะครับว่าหากจะมีการแข่งขันกับเจ้า Skype เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะละเลยได้เพราะว่าเจ้าเดสก์ท็อปเนี่ยคนส่วนใหญ่คนก็จะใช้
ค่ะ
Skype
ใช
ในการพูดคุยกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า
่ ใช่
MSN พอมารวมกับ Skype แล้ว Skype ก็อาจจะ ได้รับอานิสงส์นะเพราะว่าอยู่ในธุรกิจที่เติบโตและอยู่ในธุรกิจที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นงานนี้แหละดูฟีเจอร์ต่างๆ
อืม
เห็นไหมครับว่าเนี่ยการแชทเดี๋ยวนี้นะเจ้า Skype เนี่ยเขา
แชทได้ด้วย
แชทได้แล้วก็พิมพ์ข้อความสามารถส่งวิดีโอคอลเป็นไฟล์เอกสารแนบไฟล์ปุ๊บไปให้เลย
วิดีโอคอลได้ด้วย อืม
ซึ่งตอนนี้ Viber อาจจะยังเป็นธุรกิจตัวเล็กๆ
อืม
ที่ยังจะต้องตามต่อนะ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากนี้ก็ยังมีพวก Line ซึ่งเดี๋ยวนี้ Line เนี่ยการส่งงานแล้วก็มักจะคุยกันผ่านเดสก์ท็อปแล้ว หมายถึงคอมพิวเตอร์ PC
อ๋อ อ๋อหมายความว่าทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะโทรศัพท์มือถือเพื่อส่ง LINE หากันแล้วที่ดิฉันเห็นคุณนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณก็ส่ง
หรือว่าโน้ตบุ๊ก ใช่ ใช่
LINE หาสาวๆอยู่ใช่ไหมคะถ้าอย่างงั้น
สาวๆที่ว่าก็เป็นสาวๆ PR เจ้าหน้าที่แต่ละกระทรวง
น่าติดต่อ PR ด้วย
ถูกต้องอ่ะก็ PR เวลาเราจะขอข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
<chuckles> อ๋อ เอาไว้ติดต่องานหาคอนเน็กชัน
ผ่าน เห็นอย่างตำรวจเนี่ยเขาก็ใช้พวกแอปพลิเคชัน
อืม
LINE ที่เขาเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ว่าเขาจะใช้แอปพลิเคชัน
อืม
LINE ในการติดต่อสื่อสารกันแล้ว แต่ส่วนใหญ่อะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพิมพ์นะส่งสติกเกอร์ก็แสดงอารมณ์
อืม
ร่วมไปหมดเลย
<chuckles>
รู้สึกหงุดหงิดไม่ดีจะรอนะสติกเกอร์เดี๋ยวนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่หลาย
ค่ะ
ๆ องค์กรเนี่ยเอามาใช้ในแอปพลิเคชัน
อืม
LINE นะครับ
มีค่อนข้างหลากหลายทีเดียวแล้วก็หลายๆบริษัทเนี่ยก็มองเห็นลู่ทางในการผลิตสติกเกอร์เพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ยชื่นชอบมากๆกับสติกเกอร์
อืม
LINE เพราะว่ามันอย่างที่คุณต๊อบบอกว่ามันสามารถแสดงอารมณ์ของเราณเวลานั้นได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวไม่ต้องเป็นคำพูดนะเป็นแค่สติกเกอร์นี่ก็บ่งบอกเพราะฉะนั้นหลายๆองค์กรเนี่ยก็เลยผลิตขึ้นมาแล้วก็ออกแจกจำหน่าย
ใช่ อืม ถูกต้อง อืม
นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกมาที่วันนี้มีโอกาสไปทำข่าวเมื่อสักครู่นี้เองนะมีการแถลงข่าวกันไปนะครับ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับผลของพฤติกรรมของคนในโลกดิจิทัลที่เขานำเทรนด์เทคโนโลยีมาใช้กับภาคธุรกิจมากขนาดไหน
ค่ะ อืม
มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขึ้นแท่นผู้นำอาเซียนในด้านการใช้สมาร์ทโฟน
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ใช้เนี่ยก็คือใช้เกี่ยวกับทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างพวกทั่วไป
ค่ะ
Facebook Twitter Instagram แต่ว่าการใช้งานนั้นยังถือว่าน้อยมากเลยนะ
อืม ก็หมายความว่าใช้เพื่อตอบสนองกับสิ่งที่เราต้องการแค่นั้นก็คือเล่นส่วนตัวนั่นแหละแต่ว่ายังไม่มีการใช้สิ่งเหล่านี้มาใช้ในแวดวงของธุรกิจนี่คุณยังมองว่ายังมีการใช้สิ่งเหล่านี้มาใช้ในแวดวงธุรกิจน้อยเหรอคะเพราะว่าดิฉันก็เห็นในอย่างในเฟซบุ๊กก็มีการตั้งแฟนเพจขึ้นมาเพื่อขายสินค้าต่างๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ ถูกต้อง อืม อืม อืม
อืม
ยังถือว่าน้อยครับ ถ้าเทียบกับสิงคโปร์น้อยอยู่แค่ประมาณ 2%นี่ถือว่าไทยอยู่อันดับที่ประมาณว่ากลางๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งผู้บริหารเขาเนี่ยนะครับคนนี้เลยเนี่ยคุณนนทวัฒน์พุ่มชูศรีเนี่ยซึ่งเป็น MD ของ
ค่ะ
ทางผลสำรวจถึง Accenture นะครับได้บอกไว้เมื่อครู่นี้เองนะฮะว่าพฤติกรรมของคนไทยตอนนี้ก็เริ่มที่จะหันมาใช้
ค่ะ
3G แต่ว่ายังน้อยกว่าสิงคโปร์และประเทศที่ต่ำๆสุดเนี่ยก็คือฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดที่ยังถือว่าการใช้งานทางด้านโซเชียลมีเดียเนี่ยต่ำเพราะส่วนใหญ่ก็เน้นแชทกันออนไลน์
อืม อืม ค่ะ
เพิ่งมีการตลาดอย่างแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่เพิ่งจะมาเริ่มรุกในด้านของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
อย่างที่เราทราบๆกันดีไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์หรืออะไรต่างๆในธุรกิจต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาหันมาใช้เทคโนโลยี
อืม
แต่ว่าก็ถือว่ายังน้อยอยู่
อืม
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญของด้านธุรกิจ
ค่ะ
IT ตอนนี้นะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับว่ายังขาดในเรื่องของทักษะทางด้าน IT พนักงานเดี๋ยวนี้อาจจะใช้
อืม
โซเชียลมีเดียมากก็จริง แต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติงาน การเป็นผู้นำทางด้านกลยุทธ์ของสื่อสารองค์กรเนี่ยยังถือว่ายังน้อยอยู่
อืม ค่ะ
แล้วมีรายละเอียดที่ผมได้ไปพูดคุยกับทางผู้บริหารเข้ามาด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูเลยครับ
ค่ะ
Accenture เองเนี่ยเราเพิ่งทำ survey เกี่ยวกับเรื่องของ Digital Landscape นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราพบและค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่าจากที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าคนไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ participate ในเรื่องของ Social Media Online Media เนี่ยมาเรียกว่ามากที่สุดในโลกด้วยซ้ำนะครับในบางเรื่องนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังมองว่ายังทำไม่ได้เต็มที่นักนะครับก็คือในส่วนของภาคธุรกิจนะครับซึ่งในภาคธุรกิจเองเนี่ยปัจจุบันมีการใช้ในเรื่องของพวกโซเชียลมีเดียหรือออนไลน์มีเดียทั้งหลายเนี่ยยังจำกัดอยู่ในเรื่องของการให้ข้อมูล เป็นทางเดียวเนี่ยเป็นหลักนะครับซึ่ง เรายังมองเห็นโอกาสในการที่จะใช้ช่องทางพวกนี้เนี่ยในการที่จะ interact กับลูกค้ามากขึ้นนะครับหรือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น collaboration ก็คือใช้ช่องทางที่เป็นออนไลน์เนี่ยแล้วจะไป integrate อย่างไรกับช่องทางที่เป็นออฟไลน์นำข้อมูลเนี่ยนำไปใช้งานให้เป็นประโยชน์หรือในเรื่องของ analytics ก็ตามนะครับซึ่งจากการที่เราไปสำรวจองค์กรชั้นนำหลายหลายร้อยองค์กรในอาเซียนและในเมืองไทยเองเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือว่าเพียงแค่ประมาณ1ใน 3 ขององค์กรเท่านั้นเอง เอาเรื่องของดิจิทัลเนี่ยไปอยู่ในระดับของกลยุทธ์องค์กรนะครับที่เหลือเนี่ยจำนวนมากเนี่ยมองดิจิทัลเป็นเพียงแค่ channel หนึ่งเท่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้ระดับความสำคัญในเรื่องนี้เนี่ยไม่เต็มที่เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสิ่งที่เรามองว่าองค์กรภาคธุรกิจทั้งหลายเนี่ยน่าจะเข้ามาดูตรงนี้น่าจะปรับปรุงได้เยอะ
ก็อย่างที่เห็นไปนะครับนี่ผู้บริหารก็บอกอย่างชัดเจนไปเมื่อครู่นี้เองจาก
อืม
Accenture นะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบที่ดูแลเกี่ยวกับผลสำรวจต่างๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับธุรกิจในอาเซียนซึ่งตอนนี้พฤติกรรมของเทคโนโลยีดิจิทัลมีความสำคัญกับทุกองค์กรเลยนะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
SME ตั้งแต่ระดับเล็กๆ ระดับล่างๆ
อืม
ระดับกลาง แล้วก็ระดับ High High ก็ต้อง หันมาใช้กลยุทธ์ในการดิจิทัลมีเดียในการสื่อสารกับลูกค้าด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าหากว่าเราสามารถนำเรื่องของดิจิทัลเข้ามาเป็นกลยุทธ์หลักขององค์กรได้ดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีส่วนส่งเสริมอย่างมากกับ SME หรือว่ากับธุรกิจประเภทนั้นๆค่อนข้างมากทีเดียว
ใช่แล้วก็แต่ว่าในธุรกิจต่างๆนะครับอย่าลืมว่ามันก็มีความอันตรายอยู่ใน
ค่ะ โอ้อันนี
หนึ่งในนั้นเหมือน้กัน
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ประกอบธุรกิจเองก็ต้อง concern หรือว่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยเหมือนกัน
ใช่ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของแฮกเกอร์นะในการเข้าไปล้วงลับข้อมูลล้วงตับแต่ละเว็บไซต์ของภาครัฐนะครับแต่ว่าวันนี้ใครที่ใช้
โอ้โฮ เยอะมากค่ะ ใช่
Android อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเสนอเรื่องของ iPhone ไปนะครับก็มีความปลอดภัยมากกว่า แต่ว่าปีนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
Android เนี่ยหลายๆคนก็หันมาใช้แล้วก็นิยมเติบโตขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีภัยที่อาจจะต้อง
อืมใช่ค่ะ อืม
ระมัดระวังแล้วก็คุกคามอาจจะมีภัยจากพวกแฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาทำร้ายฉะนั้นเราจะมีวิธีในการป้องกันยังไงนะครับไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยครับ
อืม เชิญค่ะ
เมื่อในเวลานี้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตกลายเป็นที่นิยมของใครต่อใคร เปรียบเสมือนปัจจัยที่ 5 และ 6 ที่จำเป็นต้องมี จำเป็นต้องใช้ ย่อมถึงจุดที่เรียกว่าเป็นการขยายตัวของกลุ่มผู้ใช้ นั่นก็แปลว่ากลุ่มผู้ใช้ที่ถูกจัดในกลุ่มของ Bad User หรือผู้ไม่หวังดีย่อมต้องมองเห็นถึงช่องทาง หวังเข้ามาหาเศษหาเลยจากผู้ใช้ โดยหวังว่าจะนำข้อมูลที่ได้นำไปต่อยอดเพื่อเป็นกำไรแก่ตัวเองต่อ ปัจจุบันระบบปฏิบัติการ Android เป็นระบบปฏิบัติการที่มีผู้ใช้งานทั่วโลกเป็นจำนวนมาก ยอดตัวเลขการใช้งาน Android กว่า 750 ล้านเครื่อง ถือเป็นตัวเลขที่การันตีถึงความสำเร็จ และถ้าหากลองคิดคำนึงถึงในมุมที่คุณเป็น Bad User ยอดการใช้งาน Android กว่า 750 ล้านเครื่องที่ว่านี้ ถ้าแปลงเป็นผลประโยชน์จะคิดเป็นมูลค่ามหาศาลขนาดไหน ถ้าเราคิดด้วยตรรกะง่ายๆ สมาร์ทโฟนก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ การที่จะทำให้มันปลอดภัยได้ในระดับหนึ่ง การเรียกหาและติดตั้งแอปสแกนมัลแวร์หรือไวรัสต่างๆ อาจจำเป็นต้องมีติดตัวไว้สักหนึ่งแอป เพื่อสร้างเป็นเกราะป้องกันในด่านแรก ซึ่งการที่จะหาแอปพลิเคชันสำหรับการสร้างความปลอดภัยแก่สมาร์ทโฟนของคุณนั้น ภายใน Google Play Store มีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นแอปพลิเคชัน ที่ยินดีให้คุณนำไปใช้งานฟรีๆ หรือแบบเสียค่าบริการ อันเนี้ยสุดแล้วแต่ว่าผู้ใช้จะเลือกแบบไหน อย่างที่ทราบกันในระบบปฏิบัติการ Android จะมี Store สำหรับให้โหลดแอปพลิเคชันอยู่ 2 Store แต่ในประเทศไทยฮิตฮิตก็คือ Google Play Store แม้ว่าอีกตัวคือ Amazon App Store มีมาแล้วแต่หลายคนอาจยังไม่คุ้นหู แน่นอนว่าการโหลดแอปพลิเคชันผ่าน 2 Store นี้จะปลอดภัยที่สุด ถ้าเทียบกับการที่ผู้ใช้แอปเอาไฟล์ที่เป็น .apk ไปติดตั้งลงสู่สมาร์ทโฟน Android และแท็บเล็ตของตัวเอง แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับ ว่าแอปพลิเคชันที่แอปที่อยู่ภายใน Google Play Store หรือ Amazon App Store จะปลอดภัย 100% ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ไม่ฉะนั้นหลายครั้งหลายเวลา Google คงไม่มาปราบแอปพลิเคชันขยะออกจาก Store ให้เสียเวลาหรอก เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทุกครั้ง จึงควรอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้ต้องการจะดาวน์โหลด ถ้าให้ดีควรอ่านให้หมดทั้งรายละเอียดของ User Review ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับแอปพลิเคชันนี้ เรตติ้งของแอปพลิเคชัน ผู้ใช้ที่นอกจากตัวเราแล้ว ลองความเห็นว่าแอปพลิเคชันนี้ควรจะอยู่ที่กี่ดาว หากมากกว่า 3 ดาวก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นเป็นหน้าที่คุณแล้วที่ต้องฉุกคิด ผู้ใช้งาน Android ร้อยทั้งร้อยเมื่อซื้อเครื่องมาแล้ว มักต้องจับเครื่องมา root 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 แม่เพื่อให้ได้รับสิทธิ์การเป็น super user นั่นก็หมายถึงความสามารถในการเข้าถึงระบบของเครื่องทั้งหมด สามารถโละปรับแต่งเครื่องได้อย่างอิสระ ซึ่งการที่เครื่องผ่านการ root นั้น ก็หมายความว่าความเป็นการเปิดช่องให้มัลแวร์หรือสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้าสู่ตัวเครื่องได้ง่ายขึ้น ซึ่งอาจเป็นที่มาของการถูกล้วงตับ นอกเหนือจากนี้ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตชาวไทยหลายต่อหลายคน เลือกที่จะใช้งานแอปพลิเคชันเสียเงินแบบละเมิดลิขสิทธิ์ ผ่านการเปิด Unknown Source เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันทุกตัวได้อย่างอิสระ แต่ด้วยการที่แอปพลิเคชันที่โหลดมาจากภายนอก Store ทำให้มันไม่ได้รับการการันตีว่าปลอดภัย ดังนั้นอย่าไว้วางใจไฟล์ .apk ที่คุณโหลดมาจาก Google Search หรือเว็บไซต์แจกไฟล์ .apk เพราะนั่นอาจมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ต้องการแฝงอยู่ โปรดอย่าวางใจหากมีลิงก์ข้อความให้ดาวน์โหลด เพราะนั่นอาจเป็นที่มาของมัลแวร์สู่ Android ได้โดยง่าย ทางที่ดีคือ อย่าโหลดอะไรลงเครื่อง ถ้าต้นทางที่ส่งมาไม่น่าเชื่อถือ แต่ถึงต้นทางจะน่าเชื่อถือ ถ้าพฤติกรรมของผู้ใช้รายนั้น ไม่เคยส่งลิงก์ไม่เคยบอกให้ดาวน์โหลดอะไร หรือจู่ๆก็เปลี่ยนมาทักทายเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งที่ทุกทีใช้ภาษาไทยเป็นหลัก นั่นคือสัญญาณอันตรายที่กำลังร้องดังเตือนคุณอยู่ ท้ายที่สุดต่อให้คุณระมัดระวังดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเครื่องสูญหายไม่สามารถเรียกเก็บกลับมาได้ ที่สำคัญตัวเครื่องปราศจากการล็อกด้วยกลวิธี PIN หรือ pattern ทุกสิ่งที่ทำมาย่อมเป็นการกระทำที่สูญเปล่า
เอาล่ะค่ะนี่ก็ <chuckles> เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ใช้ระบบปฏิบัติการ
เป็นยังไงครับ อืม
Android แล้วก็ชอบโหลดนู่นโหลดนี่โหลดนั่นแล้วก็ชอบจะทำหลายๆสิ่งกับโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน
ใช้ Android อืม ทำทุกอย่างเลยใช้มันคุ้มเลยจริงๆนะ
ใช้ให้คุ้มค่ะ
แหมรู้ไหมครับว่ายอดโทรศัพท์สมาร์ทโฟนตอนนี้นะมือถือที่จดทะเบียนอยู่ตอนนี้ทั่วทั้งโลกเนี่ยครับเขาอยู่ที่
อืม
6,800 ล้านเครื่อง
อุ๊ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ประชากรโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 7,000 ล้านคนเศษๆเท่านั้นเองนะแต่ว่ามีคนใช้โทรศัพท์มือถือ
ถูกต้อง
6,800 ล้านเครื่อง
ใช่
นั่นหมายความว่าต้องมีหลายคนใช้มากเกินกว่า1เครื่องคุณด้วยเหมือนกัน
แน่นอนถูกต้องผมก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างน้อยก็มี2เครื่อง
คุณมี2เครื่องคุณเอาไว้ใช้ทำอะไรมากมาย2เครื่อง
หนึ่งไว้โทรหนึ่งไว้โทรสองไว้เอาไว้แชทเอาไว้ใช้พอเวลาจะเข้ารายงานสดปุ๊บรายงานข่าวครับอีกคนนึงก็ต้องติดต่อทีมงานเบื้องหลังนะเบื้องหน้าก็เป็นข้อมูลที่เรามีอยู่ที่เราใช้งานครับนี่คือการใช้งานเบื้องต้นสำหรับสื่อสารมวลชนในทุกวันนี้
อืม อ๋อ อืม น่าสนใจมากนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยน่าจะมีคนใช้โทรศัพท์มือถือเกินกว่าจำนวนประชากรโลกที่มีแล้วนะ
มันแน่นอน
จำน วนโทรศัพท์มือถือน่าจะเกิน 7,000 ล้านคนในอีกไม่ช้าแล้วนะ
ใช่
7,000 ล้านเครื่องขออภัย
ใช่ใช่
โอ้โฮเป็นปริมาณที่สูงมาก
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ในเอเชียของเราเนี่ยก็มีการใช้โทรศัพท์มือถือเองก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับก็อย่างวันนี้นะครับของอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสิต้องบอกไปว่าของ
อืม ค่ะ
DTAC ใช่ไหมเขาได้มีการเปิดไปแล้วโครงข่ายไตรเน็ตในการรวมคลื่น
อืม ค่ะ
850 เมกะเฮิรตซ์ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ 2,100 เมกะเฮิรตซ์มาเป็นเครือข่ายที่เป็นว่าชูจุดเด่นนะเป็นของการชูจุดเด่นในการนำเสนอให้กับลูกค้าเข้าถึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
3G ใหม่แบบนี้
อืม
มันก็มีความโดดเด่นทางหลายฟีเจอร์หลากหลายอย่างทีเดียวนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการที่การใช้งานที่อินเทอร์เน็ตมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับรองรับการแข่งขันของตลาด 3G ซึ่งคลื่นความถี่นี้จะมีจุดดีจุดเด่นขนาดไหนนะครับ ผู้บริโภคเราต้องตามต่อดูนะครับ เดี๋ยวไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
TriNet เครือข่ายอัจฉริยะจะเป็นเครือข่ายเดียวในประเทศที่มีคลื่นความถี่มากที่สุดถึง 3 คลื่น ได้แก่คลื่นความถี่ที่มีอยู่เดิมคือ 1,800 และ 850 เมกะเฮิรตซ์และที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดอย่าง 2,100 เมกะเฮิรตซ์รวมเป็นแบนด์วิดท์ที่กว้างที่สุด เปรียบเสมือนเลนบนถนนเครือข่ายที่ยิ่งกว้างก็ยิ่งดีทำให้มีพื้นที่รองรับการใช้งานต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้น TriNet ประกอบด้วย 3 คลื่นความถี่ คือ คลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นพื้นฐานสำหรับการโทรศัพท์ ซึ่งโทรติดง่าย คมชัดทุกพื้นที่ และการรับส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตปริมาณไม่สูงนักได้คล่องตัวด้วยความเร็ว Edge คลื่น 850 เมกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นสำหรับการใช้งาน 3G เหมาะสำหรับการใช้งาน Data ปริมาณสูงๆ เช่น ดูวิดีโอ หรือส่งไฟล์ภาพความละเอียดสูง และมีลักษณะเด่น ทะลุทะลวง และแผ่รัศมีเป็นวงกว้าง จึงช่วยเพิ่มความหนาแน่นของสัญญาณภายในตัวอาคาร ซึ่งปัจจุบันได้ขยายพื้นที่ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศ และกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นใหม่ล่าสุดได้รับมาจากการประมูลใบอนุญาตที่ผ่านมา ซึ่ง DTAC จะวางแผนเพื่อนำมาใช้งานด้านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงโดยเฉพาะ เพิ่มความกว้างให้การรับส่งข้อมูลจำนวนมหาศาลในพื้นที่หนาแน่น ให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว และราบรื่น และพร้อมปรับเปลี่ยนเป็น 4G รวมถึงเทคโนโลยีในอนาคตได้ทันที ดังนั้น TriNet จึงทำให้คุณสื่อสารได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ต หรือการโทรนั่นเอง จาก DTAC
นี่นะคะ bandwidth ที่กว้างที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้
ใช่ นี่แหละที่เป็นจุดเด่นของ DTAC เขา
ค่ะ
นะครับ ก็นี่คือรายละเอียดทั้งหมดใน Biz Connect ในช่วงของเปิดหน้าจอทุกๆวันพุธเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งแบบนี้นะครับ ก็จะพบกับพวกเรา
ค่ะ
2 คนอ้ออย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วย แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ในด้านของธุรกิจ IT ยุคของโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่าทีวีนะครับ จอแบบนี้เรา ต้องการข้อมูลแบบนี้นะครับเพื่อที่จะมานำเสนอขยายต่อยอดให้คนอื่นได้รับทราบรับรู้ต่อไปนะครับก็ฝากความคิดความเห็นมาได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทาง Twitter @วุฒินันท์นะครับ หรือว่าที่ Facebook Fanpage ที่รายการ Biz Connect นะครับ
ก็เข้ามาได้นะคะ รวมถึงเข้ามาติดตามรายการย้อนหลังได้ด้วยนะคะ อย่างที่คุณวุฒินันท์บอกนะคะ ที่ Facebook Fanpage ของ Biz Connect ของเรานะคะ ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect ส่วนวันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ